มาน้องเมย์ขิววะน้องเมย์ขิววะ มาสวัสดีเพื่อนก่อนแล้วสวัสดีเพื่อนก่อนแล้วสวัสดีจ้า Minmin Kids Channel จ้า เย้ โอ้โหวันนี้ Minmin Kids Channel จะพาทุกคนมาเล่นสไลเดอร์ที่โลตัสฝางใช่ไหม เย้โอ้แข็งแรง <laughs> โอ้ยว้า <laughs> ระวังระวังระวังโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้น้องๆเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหมากันเยอะเลยดูสิเนี่ยใครว่าเนี่ย โอ้กระโดดกันมันเลย เอ้าเอ้าเออ ไป ว้าน้องเมียขึ้นไปแล้วน้องเมียขึ้นไปแล้ว ว้ามันใหญ่เลย โอ้โหทุกคนวันนี้โลตัสฝางนี่คนเยอะน้องเมย์บ๊ายบายหน่อยน้องเมย์ น้องเมย์ เดี๋ยวน้องเมย์ขึ้นไปแล้วทุกคนน้องเมย์ขึ้นไปแล้ว <laughs> โอ้ใหญ่มากเลยว้าสูงมากเลย เมย์มาเลยเมย์ โอ้โห ดูที่น้องเมย์กระโดดใหญ่เลย เย้ เมย์ เย้เรามาแล้วเรามาแล้วน้องเมย์เรามาแล้วน้องเมย์เรามาแล้วว้าวโอ้โหกระโดดแรงมากเลยเย้ โอ้โห เย้โอ้โห ว้า ขี่
ได้เลยครับ
เมย์ระวังว้า
ครับ วัดไข้ก่อนเข้านะฮะและล้างมือด้วยเจลกันนะครับ
มานี่เรามานี่เรา มานี่เรา
ที่วางอยู่ด้านหน้านะฮะ
มานี่มานี่มานี่เรา
ทำความสะอาดนะฮะ มือซะก่อนนะ แล้วก็เข้ามาด้านในนะ แล้วเล่นแล้วเรียบร้อยแล้วก่อนออกก็ช่วยล้างมือกันด้วยครับนะ เพื่อความสะอาดของทุกคนนะ
มานี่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 เรามานี่เรา
และเพื่อความปลอดภัยของท่านด้วยครับนะ ในการรักษาความสะอาดนะ ป้องกันไว้ก่อนนะ
เย้ โอ้เราไปขึ้นไปข้างบนแล้วสไลด์เลยสไลด์เลย
ในด้านความสะอาดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ
ว้า ไปแล้ว
ทำความสะอาดก่อน ให้
วิ่งมาเลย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 
บริการกันนะ
เย่หน่อยเย่หน่อยเย่หน่อยเย่โอ้โคตรมันเลยเนาะมีวันนี้ ไปเข้าไปเลยว้าวโอ้โห ไป <laughs> เรามีเข้ามาแล้วเว้ยว้าว โอ้ น้องมีระวังน้องด้วยระวังน้องด้วยระวังน้องด้วยน้องอยู่ข้างหลัง โอ้น้องๆเยอะมากเลยอ่ะ ว้าว มาน้องเมย์กระโดดมากระโดดมากระโดดมา ไหนเปิดหน้าไหนเปิดหน้าเพื่อนดูไหนเปิดหน้าเพื่อนดูไหน เย่หน่อยเย่หน่อยเย่หน่อย โอ้กระโดดมันใหญ่เลย <laughs> ว้า ขี่บอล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  โอ้โหลูกบอลใหญ่มาก น้องเมย์ขี่บอลน้องเมย์ขี่บอล น้องเมย์ขี่บอลกระโดดเลยกระโดดเลย ระวังน้องระวังน้องระวังน้องเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้วันนี้น้องเมย์ได้เล่นทุกอย่างเลยเนี่ย
เรือเจ็ตสกีนะถ้าพี่เขาตัวเล็กนะน้องก็ตัวเล็กให้เขาขี่ด้วยกันได้นะให้เขาขี่
โอ้โห ทุกคนตอนนี้จะป้าจะพาน้องมีไปเล่นเจ็ตสกีนะเนี่ยโอ้โหเจ็ตสกีเท่มากเลย น้องมีขี่ไหมไปเอาบัตรไปไว้เลย ไปพี่เข้าเลยพี่เข้าเลย อ๋อรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงโอ้โหเจ็ตสกี ไปแล้วคนหนึ่งไปแล้วน้องมีขึ้นนี่เลยถอนเท้าไว้ถอนเท้าไว้ถอนเท้าไว้ ว้าได้ขี่ปลานิโม่ด้วยเนี่ยทุกอย่าง ไปขึ้นไป ว้าวเจ็ตสกีเท่มากเลยหมุนอย่างนี้เลยน้องมีหมุนเลย เย้น้องมีเก่งมากเลยไปแล้วไปไปเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเย้โอ้โหเก่งเก่งเก่ง ไปเลยไปเลย ว้าน้องมีไปแล้ว มาน้องมีไปแล้วน้องมีไปแล้วเย้ ว้า น้องมีเล่นนี่เล่นนี่ ว้าน้องมีไปแล้ว โอ้เล่ไปเลยเล่ไปเลยไปเลยเล่ไปเลยปุ้มปุ้มไปเลย
จะเล่นเลยเจ็ตสกีนะเชิญเลยนะครับ
ว้าน้องมีไปแล้วโอ้โหเท่มากเลย
อย่าไปเรียกเรือดำน้ำครับ เพราะเรือดำน้ำยังไม่ออกมาครับนะ
เย้โหดูทุกคนดูนะวันนี้งานใหญ่มากเลยโอ้โหดูชิงช้าสวรรค์มินี่เนี่ย โอ้สวยมากเลย โอ้น้องๆมาเยอะมากเลยวันนี้โอ้โห น้องมีไปไหนละว้าน้องมีมาแล้วเฮ้ยชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
การล้าง
ระวังชนระวังชน
มือ
ว้า
นะก่อนเข้านะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ช่วยดูแลตัวเองนะ
โอ้โหสามคนแล้ว ชนแล้วชนแล้วชนแล้วน้องเมย์ไปเพื่อนหน่อยน้องเมย์ เย
ขอบคุณสำหรับ้ที่คนละคลิปนะสำหรับของเล่นทั่วๆนะ
โอ้วันนี้ทุกคนน้องมีนดูสิสนุกมากเลยนะเนี่ย น้องมีนไม่เคยขี่เลยนะเนี่ยน้องมีนไม่เคยขี่เลย โน่นน้องมีนอยู่โน่น โอ้โหมันกันใหญ่เลย เย้
เข้าเรือวัดไข้นะและล้างมือด้วยเจลกันนะครับขอบคุณมากๆ
ว้าชนแล้วโอ้
ช่วยดูแลสุขภาพของตัวเองนะ
โหชนแล้วชนแล้ว โอ้ยชนกันเละเลย
ตัวเองนะ ครับด้วยการล้างมือด้วยเจลนะฮะ
ว้าเรามีขับไปแล้วตรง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 หักพวงมาลัยตรงเลยหักที่คอตรง <laughs> หมูอย่างเดียวเลย <laughs> อ๋อชนแล้วชนแล้วว้าว้าแม่เพื่อนไหน โอ้โหขี่กันบันเลย น้องมีขี่เป็นครั้งแรกแล้วเนี่ยนะ โอ้ ว้าชนแล้วโอ้โห โอ้ร้อยมีไล่ชนอ่ะดูสิชนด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 ิมาชนนะมาชนนะ ว้าชนเลยชนเลย โอ้โห ชนเลยปึ้งโอ้โหโดนชนแล้ว ร้อยมีโดนชนแล้วเนี่ย โอ้โห น้องมีได้ขี่ปลานีโม่วันนี้ได้ขี่ปลานีโม่ ว้าโตโตสิเอาหัวโตโตหัวโตโตหัวโตโต <laughs> โอ้ น้องมีขับไม่เป็นเลยเนี่ย ว้ายว้ายมาแล้วมาแล้วมาชนแล้วมาชนแล้วโอ้ยชนแล้วโอ้โห ว้าวมันใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยชนเลยชนเลย ว้ายชนแล้ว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  ว้าน้องมีขับครั้งแรกเนี่ยทุกคนน้องมีขับยังขี่ไม่เป็นเลยเจ็ตสกีอ่ะ เย่มาเลย โอ้หักหอกโต้ชนแล้ว โอ้โหก็มีมันใหญ่เลย เย่ เย่ มานี่มานี่มานี่เลยเนี่ยมา น้องมีพอหรือยังพอหรือยัง เดินสนุกใหญ่เลยดูสิเนี่ยไม่เคยเล่นเลยน้องมีน่ะ ทุกคนน้องมีวันนี้นะ
จะเล่นเกิน
มาขี่เจ็ตสกีครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
นะครับ เรือดำน้ำครับเด็ก
แล้วก็ ชิงช้าสวรรค์ก็ขี่ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยนะไม่เคยขี่เลย โอ้ตื่นเต้นใหญ่เลยอ่ะไม่กลัวด้วย
สะเทือนใจ
โอ้ โห
ผมจะ อะไรครับจะเล่นอะไร
ชนเลยชนเลยชนเลยว้า
จะเล่นอะไรยังไม่เคย
เต้าว้าชนแล้ว
เล่นเรือ
ชนแล้วชนแล้วชนแล้วชนเลย โอ้โห ไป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  ว้าโดนชนแล้วโดนชนแล้วโอ้ย ว้าชนเละเลยโอ้โหน้องมีชนเละเลยไปชนแล้วชนแล้ว เดี๋ยวชิไปเขาด้วยเนี่ย ว้าน้องมีขับไปแล้วทุกคนน้องมีเริ่มขับไปแล้วตอนนี้ ว้าโต้
เจ็ตสกีนะครับเด็กและนักเรียนเจ็ตสกีนะครับ
ว้าแล้วมียังขับไม่เป็นจ้า โอ้โหปั่นด้วยมีปั่นด้วยมีปั่นด้วย ว้ายโดนชนแล้ว โอ้พุ่งเลยว้าเดี๋ยวฮักชน โอ้ มาเลยน้องไปชนเลย โอ้มันใหญ่เลยน้องมีเล่นครั้งแรกในชีวิตได้ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ยไม่เคยเล่นเลย วันนี้แม่กลับบ้านแน่ๆแล้วเนี่ย เย้ โอ้น้องมีชนเลยชนเลยป้า ชนแล้วโอ้โห ชนเลยเย้ เอาชนเลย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 หาเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ว้าน้องมีชนเดี๋ยวละ ไปชนเลยชนเลยชนเลย ชนเลย โอ้โหปั่นพร้อมกันเลย ว้ารอให้ใหญ่เลยน้องโอ้ไม่กล้าน้องกลัว โอ้โห โอ้โห น้องมีไม่กลัวเลยวันนี้น้องมีน่ะ
กำไรสีม่วงนะหมดเวลานะฮะกำไรข้อแขนสีม่วงนะครับหมดเวลาแล้วนะครับ
มาน้องมีวันนี้มา ไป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 
กำไรข้อแขนสีม่วงนะฮะกำไรข้อแขนสีม่วงหมดเวลาแล้วนะครับ
ไปทุกคนน้องมีหมดเวลาแล้วมาเร็วมาเร็วมาเลย ว้าน้องมีหมดเวลาแล้วมาใส่รองเท้าเลย สนุกไหมมาสนุกไหม เย่หน่อยเย่หน่อยเย่หน่อย เย่ <laughs> ไปใส่รองเท้าเลยใส่รองเท้าเลย สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหม ไปเล่นเลยไปเล่นเลยเล่นเลย โอ้เจ้าสมบัติใหญ่มากเลย ว้าว เย่ไปเลย
ไปด้วย
โอ้มีอะไรเนี่ยกัปตัน
เราเปิดไฟทุกดวง
อเมริกาด้วย โอ้ยแสงต้องแสงต้องแสงต้อง
ให้ช่างเข้ามาดูแล
ว้ามีเดอะฮักด้วยเย่โห แล้วมีอะไรเนี่ย โอ้สไปเดอร์แมน
ไปแล้วต้องเช็คให้ด้วยนะ
โอ้ไอรอนแมนก็มี
ช่างไฟฟ้าของเรา
ว้าว โอ้เจ้าสมบัติใหญ่มากเลย ไปเดี๋ยวพาเรามีขึ้นเจ้าสวรรค์เลยไปขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย โอ้โหมีรถเอาไปพี่เข้ามา ไป ขึ้นเจ้าสวรรค์เลย รอคิวก่อนรอคิวก่อนรอคิวก่อน โอ้โหทุกคนวันนี้ครั้งแรกที่น้องมินมินได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์นะ ใช่ไหมน้องมินใช่ไหม เย้ น้องมินขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้วไปเพื่อนหน่อยไปเพื่อนหน่อยเย้ เปิดหน้าหน่อยย่า น้องมินน่ารักมากเลยไป ว่าน้องมินไม่กล ลัวด้วยเก่งมากเลยอ่ะวันเนี้ย โอ้ทุกคนดูน้องไม่กลัวเลย น้องไม่กลัวยักษ์สวรรค์เลย ว้าวขึ้นมาแล้วน้องมินดูสิหนู มีเดือดห้างด้วยโอ้ ใหญ่มากเลย ว้าวน้องเมียขึ้นมาแล้ว โอ้น้องเมียเก่งมากเลยไม่กลัวเลยน้องเมียน่ะจับไว้ดีจับไว้ดี ไปเพื่อนหน่อยไปเพื่อนหน่อย เย้โอ้โห ป๊ากับน้องมีขึ้นมาสูงมากเลยเนี่ยโอ้ ไม่เห็นข้างล่างแล้วทุกคนดู ว้า ลงไปแล้ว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  ว้า น้องมีตื่นเต้นมากเลย ว้า โอ้น้องมีชอบไหมชอบไหม
นี่นะด้วย
มีอะไรเหรอโอ้ ไฟสวยมากเลยน้องมี โอ้
ไป พอหัวใจเริ่มดีขึ้นมา
โอ้สูงมากเลยอ่ะน้องเมย์ โอ้ โอ้ ว้า น้องเมย์กลัวไหม น้องเมย์มาที่ไหนเนี่ยบอกเพื่อนใช่มาที่ไหน
มาที่ห้อง
อ๋อที่โลตัสใช่ไหมว้าวทุกคนวันนี้Minmin Kids Channel พามาที่โลตัสนะโลตัสฝางวันนี้โอ้โหเขามีงานจัดใหญ่มากเลยเด็กๆเยอะมาก โอ้ชิงช้าสวรรค์เนี่ยโอ้โห น้องมีขี่ชิงช้าสวรรค์ครั้งแรกเลยนะเนี่ยใช่ไหม ครั้งแรกเลยใช่ไหมไหนกลัวทำไงกลัวทำไงกลัวทำไง ว้า ดีใจหน่อยดีใจหน่อยดีใจหน่อย เย้ โอ้โหไปลงไปแล้วลงไปแล้ว ทุกคนอ๋อน้องมีการลงไปแล้วนะเนี่ยนะเย้ bye bye จ้า อย่าลืมกดติดตามให้น้อง Minmin Kids Channel นะ น้องมีมี bye bye จ้าจุ๊บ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 เอ้ยเย้ โอ้โหรับมากเลยไป